พันธมิตรชานมหรือ Milk Tea Alliance การแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกันบนโลกออนไลน์ ระหว่างฮ่องกง ไต้หวัน และไทย มีที่มาจากปมขัดแย้งระหว่างแฟนคลับไทยและจีนต่อนักแสดงไทย ภายหลังขยายตัวเป็นการร่วมแสดงความสนับสนุนการเคลื่อนไหวทางการเมืองของแต่ละประเทศ หนึ่งในนั้นคือโจชัว วอง นักเคลื่อนไหวฮ่องกงที่ออกมาสนับสนุนการเคลื่อนไหวในไทยอย่างต่อเนื่อง
Thailand is not the place that only for Hong Kongers to have our leisure trip or just for our travel purpose anymore. Thai people in Thai is also a place that really inspire Hong Kongers a lot to continue our fight for freedom. And we urge the world to stand with activists and protesters who are under greater suppression.
ในไต้หวันมีการรวมตัวของกลุ่มนักศึกษาไทย ภายใต้ชื่อกลุ่มแนวร่วมไต้หวันเพื่อประชาธิปไตยไทย หรือ TATD เพื่อจัดการประท้วงคู่ขนานกับการประท้วงในไทย โฆษกกลุ่มแนวร่วมไต้หวันเพื่อประชาธิปไตยไทย ระบุว่าไต้หวันให้ความสนใจติดตามข่าวการประท้วงไทย และเข้ามาช่วยเหลืออำนวยความสะดวกการจัดกิจกรรมในไต้หวัน วันนี้กลุ่มแนวร่วมไต้หวันเพื่อประชาธิปไตยไทย จัดแถลงข่าวโดยมีสมาชิกพรรคการเมืองทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน รวมทั้งกลุ่ม NGO เข้าร่วมงาน
คือเราเป็นคนเปิดงานแถลงข่าวว่าเรามาแถลงจุดยืน5ข้อณตรงนี้เราก็มีพรรคการเมืองและ NGO อีก9 NGO มาร่วมกับเราค่ะเราก็จะมีสสขึ้นพูดว่าเขาสสขึ้นพูดว่าเขา บางคนเนี่ยก็คือสนับสนุนข้อเรียกร้องของนักศึกษาไปเลยบางคนก็ เขาเรียกว่าอะไรวิพากษ์วิจารณ์พวกพรกฉุกเฉินที่ประกาศออกมา อะไรประมาณนั้นค่ะแล้วแบบ NGO เนี่ยส่วนใหญ่จะพูดเรื่อง ว่า สถานการณ์ของไต้หวันที่แบบสนับสนุนประชาธิปไตยสามารถทำอะไรบ้างในการแบบช่วยประเทศไทยอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือมันแตกต่างกับที่ไทยมากเพราะว่าพรรคการเมืองที่นี่เขาแบบพูดและแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาแบบ สนับสนุนข้อเรียกร้องของนักศึกษา และเขาก็มาจัดงานร่วมกับเราซึ่งเอาจริงๆมันไม่สามารถจินตนาการภาพแบบนี้ในประเทศไทยได้ว่าอ๋อพรรคการเมือง5พรรค มายืนยันจุดร่วมกับนักศึกษาคือเพราะว่าพรรคการเมืองที่เนี่ยเรื่องประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเรื่องการเรียกร้องเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆแล้ว NGO ที่นี่ก็เช่นกัน แบบเราว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันก็เลยต่างกัน
ก่อนหน้านี้เกิดกระแสแฮชแท็กถ้าการเมืองลาวดี ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของทวิตเตอร์ไทยเมื่อ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา มีการตีความว่าการประท้วงในไทยอาจจะจุดกระแสการเคลื่อนไหวของเยาวชนในลาว ไทย PBS ได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวและเยาวชนลาวบางส่วน ระบุว่าไม่เห็นกระแสเคลื่อนไหวดังกล่าวในลาว ทั้งนี้โซเชียลมีเดียที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในลาวคือ Facebook ส่วน Twitter มีผู้ใช้งานน้อยราว 160,000 คน ผู้เชี่ยวชาญประเทศลุ่มน้ำโขง ระบุว่าประเทศเพื่อนบ้านไทยติดตามข่าวสารการประท้วงในไทย แต่หากมองถึงความเป็นไปได้ต่อการจุดกระแสการเคลื่อนไหวในประเทศอื่น อาจจะเป็นไปได้ยาก
อย่างในสปป.ลาวสื่อทุกอย่างเป็นของรัฐและพรรคประชาชนปฏิวัติลาวทั้งสิ้น นะครับไม่มีสื่อเสรีหรืออิสระ อย่างเช่น สถานีโทรทัศน์ต่างๆก็เป็นของรัฐทั้งสิ้น นะครับนักข่าวก็อยู่ภายใต้กระทรวงแถลงข่าวและวัฒนธรรม ถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือทุกคนอยู่ ในกรมประชาสัมพันธ์นั่นแหละนะฮะนั่นคือนักข่าว หรือในกัมพูชาเราก็ทราบอยู่แล้ว นะฮะทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ภายใต้สมเด็จฮุนเซนหมดแล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในเมืองไทยนะฮะคงไม่ได้มีผลกระทบอะไร ในเรื่องการเมืองของประเทศเพื่อนบ้าน
จากการรวมตัวให้กำลังใจบนโลกออนไลน์ในนาม Milk Tea Alliance สู่การแสดงสัญลักษณ์สนับสนุนการประท้วงของคนไทยในไต้หวันและฮ่องกง แต่ผลกระทบการเคลื่อนไหวในไทยอาจจะยังไม่สร้างแรงกระเพื่อมมากนักกับการเมืองในชาติอาเซียน ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน